ไม่ได้ซ่อมเลย
ผมหาเงินให้ได้นะเนี่ยไปอยู่ชายแดนภาคใต้ตายแล้วได้7
ครับ
ล้าน
จะบอกไม่มีตังค์อย่างเดียวแล้วเล็กก็เลยไม่รู้จะทำไงตอนนี้ก็โทรไปหาพนักงานคนเนี้ยตำรวจที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติใหม่ว่า
ครับ
กรณีที่เขาไม่ใช้แล้วทำไงเขาบอกว่าของเขาว่าจบคดีแล้วไม่เกี่ยวกับเขาแล้วเพราะเขาเสียค่าปรับไปแล้วคุณต้องไปเดินเรื่องที่ศาลเอาเองเล็กก็เลยจะถามว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยถ้ามันอย่างเงี้ยแล้วเราจะต้องทำยังไง
อืม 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 ผมตอบให้เลยอันดับแรกตำรวจทำผิด
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า
อันดับแรกเนี่ยตรวจแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าเขาไม่ให้ตรวจจับเลยครับ
ครับ
ก็นั่นเลยดิ
เราสามารถบังคับตรวจได้ครับ
ก็มันได้กลิ่นน่ะ
ตอนนี้เขาไม่จับไงก็คือว่า
อา
เขาก็เกรงใจกันมั้งทหารน่ะ
ไม่เขาบอกเขาจะคุยกับสารวัตรอะไรผู้กองคนเดียวอะไรเงี้ยตำรวจก็
อืม
เนี่ยมันใหญ่กันซะเคยตัว
คือไม่รับผิดคือจะเถียงอย่างนั้นอย่างเดียวเราก็บอกว่าคุณก็เป็นคนของประชาชนคุณทำไมไม่ความร่วมมือ
จริงๆเป็นอย่างนี้นะ
เขาบอกคุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งผม
คือผมเล่าให้ฟังสมมติถ้าตำรวจได้กลิ่นเราขับรถเนี่ยขับรถไปแล้วเรียกลงมาปั๊บได้กลิ่นสุราเนี่ย
ใช่ ถ้าเป็นเราเนี่ยจับไหมพี่
เขาก็ให้เป่าเลย
ก็นั่นน่ะดิแต่
ถ้าไม่เป่าเขาก็จับเลยสันนิษฐานว่าเมาไว้ก่อนตามมาตรา
ครับ
ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้น
131/1 ใช่ไหม
อืม
แล้วอันที่สองในการเปรียบเทียบปรับเนี่ยนะในการเปรียบเทียบเนี่ย คดีที่จะเปรียบเทียบได้เนี่ยคดีเนี้ยขับรถประมาทเป็นเหตุทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายเนี่ยเปรียบเทียบกับ400 พันนะ
อืม
แต่ก่อนจะเปรียบเทียบเนี่ยต้องดำเนินการตามมาตรา38ซะก่อนสอบถามผู้เสียหายมีค่าเสียหายไหมแล้วจะยอมชดใช้ค่าเสียหายไหมถ้าไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายยังเปรียบเทียบไม่ได้
อืม
พี่วันนั้นอ่ะวันเช้าอ่ะรอนะโทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้ตำรวจก็ทำไม่ทำอะไรก็นั่งกันเฉย จนลูกสาวต้องโทรมาที่กรุงเทพอ่ะแม่ให้หาประวัติคนนี้ให้หน่อย
เสียเยอะไหมรถเสียเยอะไหม
รถเล็กอ่ะแถบหนึ่งเลยอ่ะยังไม่ได้
ตีราคาแล้ว
อืม
ทำไฟเฟยร่วงหมด
ยัง ไปตีราคาแล้วยัง
เขาตีมา30,000 กว่าบาทอ่ะ
อืม
ยังไม่ได้สักบาทเลย
30,000
ของเราก็ไม่มีประกันเหรอครับมีประกันไหมครับ
อ๋อรถของเขาอ่ะไม่มีประกัน
อ๋อไม่มีประกันครับ
ของเรามีไหม
แล้วของเราก็ไม่มีไม่ได้ซื้อเพราะว่า
อ้ออันนี้ก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กะว่าไปโอนรถเสร็จก็ว่าจะซื้อก่อนปีใหม่เลยไม่ได้ซื้อเลย
ที่จริงเนี่ยนะที่จริงอย่างนี้นะ ถ้า โอเค
เพราะรถไม่ค่อยได้วิ่งไงเพราะรถจะจอดอยู่กับบ้านคันนี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหน
ถ้าเสียหายเนี่ยนะจริงๆแล้วต้องให้คนออกโนติสให้ออกหนังสือทวงถามให้ว่าเมื่อวันที่ตอนนั้นคุณขับรถชนรถเราเสียหายเท่านี้เป็นเงินตัวนี้ให้คุณชดใช้ค่าเสียหาย
จ้ะ
30,000 บาท
จ้ะ
ถ้าไม่ใช้ภายใน7 วันเราจะดำเนินคดี
แล้วทีนี้ต้องไปแจ้งความอีกรอบไหมคะเนี่ย
ไม่ต้องแจ้งแล้วครับไม่ต้องแจ้งแล้วมีพรรคพวกเป็นทนายความบ้างไหมล่ะให้เขาทำให้
ไม่มีพอดีติดต่อท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอยู่ให้เขาจัดการให้หน่อย
อืมครับ
ยากครับติดต่อผู้ใหญ่ก็ยากเชื่อไม่ค่อยได้แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ไหมหลักปักขี้ควาย
ตอนนี้ยังติดต่อคู่กรณีได้ไหมครับ
ติดต่อได้แต่เขาบอกเขาไม่มีตังค์
ไม่มี
ก็อย่างนี้ครับคือในขณะนี้ต้องหาทนายความฟ้องให้เขาออกโนติสไปฟ้องเสร็จคาที่ศาลมีทรัพย์สินแล้วก็ยึดทรัพย์สินมาชำระหนี้
ไม่หนีไม่ให้
ตอนนี้ไอ้ค่าดำเนินการทนายเราไม่รู้ว่ามันแพงเปล่า
อย่างนี้นะถ้า 30,000เนี่ยค่าเสียหาย 30,000เนี่ยเราก็คิดร้อยละ 10 สลึงค่าธรรมเนียมนะ
ร้อยละ10 สลึง
ร้อยเรานี่ค่าธรรมเนียมวางศาลร้อยละ 10 สลึงบวกค่าใบแต่งทนาย20 บาทบวกค่าส่งหมายสัก1,000อยู่ประมาณนั้นนะ
อืม
และส่วนค่าทนายเนี่ยถ้าเราตกลงกันได้
อืม
30,000 คือมันมีทนายอาสาที่คอยช่วยทำก็มีนะ
ครับ
จ้ะ
ครับเรื่องแบบเนี้ยพอเราฟ้องปั๊บศาลเรียกมาตกลงว่าไง
อืม
ศาลจะถามเลยคดี 30,000เนี่ยศาลถามว่าอ้าวคุณขับรถชนเขาเปล่า ถ้าไม่ชนไหนมาเถียงกันดิ ถ้าเถียงไม่ได้คุณชนคุณจะเถียงอะไรก็คุณเสียค่าปรับแล้วเนี่ยคุณจะเถียงอะไรคดี
อืม
อืมครับ
แพ่งเกี่ยวเนื่องคดียาผลในคดียาผูกพันคดีแพ่งแพ้อย่างเดียว
แต่ทีนี้ อย่างถ้าเราจ้างทนายเนี่ยมันต้องบวกจาก30,000ขึ้นไปหรือเปล่า
มันแล้วเอาผมอยากให้เป็นค่าเสียหายที่แท้จริงมีใครอยู่กรุงเทพบ้างไหม
อะไรนะคะ
มีใครอยู่กรุงเทพบ้างไหมเนี่ย
เนี่ยเล็กอยู่กรุงเทพเนี่ย
อ๋ออยู่
เอ้าอยู่กรุงเทพ
สมุทรปราการ
กรุงเทพ
แล้วอยู่แถวไหน
เล็กอยู่พระประแดง
พระประแดงพระประแดงว่าหลังแวะไปที่นี่เนติบัณฑิตรู้จักไหม
ครับ
เนติบัณฑิตอยู่ตรง
ทนายอาสา
พระประแดงเนี่
ไหนอะคะ
ใช่ไหมครับ
ยออกทางถนนกาญจนาน่ะแล้วแต่ก่อนตรงข้ามสมาคมปักใต้อ่ะ
ออกตรงกาญจนา
ถนนกาญจนาที่ออกผ่านหน้าบางแคมาจากพระประแดงก็ทุ่งพุ่งตรงมาเลย
ไปทางบางแคใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ออกทางบางแคแล้วออกถนนกาญจนาจะไปออกบรมราชชนนีด้านถ้าไปประมาณกิโลเมตรที่7จากบางแคเนี่ยมันจะถึงเนติบัณฑิตยสภาเสาธงสูง
กิโลเมตรที่ 7 เนาะ
เนติบัณฑิตยสภามีเสาธงสูงมีรูป
อืม
มีเบอร์ติดต่อได้ปะคะ
ราชการ
ครับ
เดี๋ยวเผื่อไปไม่ถูก
เดี๋ยวทางเราดำเนินการจัดหาให้หรือ
เบอร์โทรศัพท์เราผมจำไม่ได้อ่ะผม
หรือไม่ก็ search ในกูเกิลก็ได้นะ ครับ เดี๋ยวก่อน
028876810
อะไรนะคะ02
028876810ถ้าจำไม่ผิดนะลองดู
817
887ครับ
อ๋อ
887 6810ถ้าไม่10ก็
02887
6810 ครับลองดูหรือไม่ก็โทร
11 ถามเขาว่าที่ให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายใช่ไหมเนติบัณฑิตใช่ไหมแล้วเดี๋ยว
1133 ครับ
อ๋อ
เขาจะตอบเอง นะ
จ้ะจ้ะ
ตรงนั้นมีทนายอาสาที่จะช่วยโดยไม่ต้องเสียตังค์
จ้ะจ้ะ
แต่ว่าไอ้ค่าธรรมเนียมจ่ายเอาเอง
แต่มันอยู่ไกลสิเขาจะไปให้เหรอสระบุรี
ไปผมทำฟรี
อืม
อ๋อจ้ะ
นี่มีส่งเนี่ยส่งทนายอาสาไปช่วยที่บึงกาฬเนี่ยชนะคดีมา
ครับลองดูครับ อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยหลวงออกให้รัฐบาล
แต่รูปเลิฟอะไรเรามีพร้อมคือเราคิดว่าเราไม่ผิดอ่ะมั่นใจว่าไม่ผิด
ก็ลองมา
ครับ
ดูเราอาจจะช่วยได้นะครับช่วย
แน่นอน 100% ของเล็กอ่ะ
ครับลองดูครับ
ได้ช่วยอาจจะช่วยได้
เพราะรถเราจอดไฟแดงอยู่แล้วไง
นะเอา
ครับครับ
จ้ะ
อาจจะออกโนติสก่อนแล้วก็อาจจะได้เงินก็ได้ไม่แน่หรอกโอเค
ครับ
จ้าจ้าขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากครับคุณเล็กครับลองดูนะ
ครับ ครับ
จ้า
ครับครับเอาละครับสายต่อไปครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเวลาใกล้หมดแล้วไปที่
เชิญเลยครับ เวลาใกล้หมดแล้ว
คุณบินกันบ้างครับเรื่องของปัญหาที่ดินครับเชิญเลยครับคุณบินครับ
ครับผม
ว่าไปเลยครับ
ครับเชิญ
ไอ ผมอยากถามว่าไงเรื่องที่เขาไทยไอเขาไทยปิดทางสาธารณะครับ
ฮัลโหลค่ะ
อะไรนะช้า
ครับคุณบินรบกวนดังๆแล้วก็ช้าๆอ้าวสายหลุดไปซะแล้ว
ๆหายไปเลย
แต่จับใจความว่า มีปิดทางที่ดินสาธารณะอะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อปิดทางที่สาธารณะก็ฟ้องให้เปิดทางหรือไม่ก็ไปแจ้งอำเภอถ้าที่สาธารณะแจ้งอำเภอไกล่เกลี่ยได้
ครับ
แต่ในอำเภอก็ไม่ค่อยไกล่เกลี่ยแล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้ที่ผมมาดูบางแห่งก็ขี้เกียจนะแต่จริงๆการไกล่เกลี่ยมีพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยได้อ้าวมีสายไหม
อืม มีปัญหาแบบนี้บ่อยนะอาจารย์เรื่องของแบบว่าไปปิดทางที่เขาแล้ว
เยอะ คือ
ทำในที่สุดเขาก็ไปไหนออกไปไหนไม่ได้ในที่สุดก็ต้องขายให้เขา
ถ้าเราเข้าใจนะ
ครับ
มนุษย์ที่ดีเราเข้าใจว่าเราต้องคุยกันรู้เรื่อง
ครับอ่ะคุณลินฮะ
ถ้าผมเนี่ยไปปิดทางที่ของคุณ
ครับ
มนุษย์อยู่ด้วยกันอย่างปลอดภัยอย่างผาสุกก็เปิดทางให้เขาเดินหน่อยแต่ถ้าต้องเสียที่มากคนข้างในก็จ่ายค่าชดเชยมา
ครับ อ่า ครับ คุณรินกลับมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าปัญหานี้หรือเปล่าครับคุณรินครับเชิญเลยครับ
คุณลินอาเชิญ
ครับผม
ว่าไปเลยครับ
ไอ้ที่นี่เป็นที่ไอ้ทางสาธารณะแต่เขาได้ดำเนินการผมไปร้องที่อำเภอแล้วครับแต่ทางอำเภอเขาก็จัดการ แต่จนเขาก็นั่นแล้วเขาตัดสินแล้ว
ครับ
ตัดสินมาไอ้ มันเกือบเป็นปีเลยนะ
ตัดสินว่าไงให้เป็นทางสาธารณะ
เขาเสียครับเขาเสียเงินค่าศาลนะค่าปรับ10,000แล้วก็รอลงอาญาอีก1 ปีนะครับสองคนแต่ว่าทางอ่ะเขาทางเทศบาลโคกสะอาดของละเวนอ่ะเขาจะมาทำแต่ที่นี่เขาขัดขวางครับแต่มาขัดขวางแล้วมันมาอีกนานแล้วครับเนี่ยหลายเดือนแล้วครับทำไม่ได้
ครับ
อ๋อมันความว่าคนเนี้ยเคยไปปิดทางและโดนข้อหาบุกรุกกับสิท่า
ครับแต่ตัดสินแล้วแต่ที่นี่เขาจะมาทำอีกเขาก็มาขัดขวางอีกครับ
ที่จริงเทศบาลมันก็สั่งได้นะ เทศบาลเขาก็สั่งได้ถ้าเป็นทางสาธารณะเป็นผมทำ
ครับ ที่นี่เขาว่าเขาเขียนหนังสือไปจากทางศาลขอหนังสือจากศาลว่าทำให้ไปว่าเป็นขัดขวางเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าเขียนไปแล้วนานแต่ว่ามันนานมากไม่นานออกมาแค่ผมอยากรู้ คือนาน
มันก็ต้องทำแหละเทศบาลอันนี้เป็นหน้าที่เทศบาลต้องเรียกเขามานะเรียกเขามาแล้วถ้าเขาไม่ทำก็แจ้งความเขาขัดขวางก็แจ้งความดำเนินคดีเขาใหม่
ครับ
ครับ
นะ
ครับ
บอกให้เทศบาลลงมือหน่อย
อืม ครับ
บอกได้ก็เงียบบอกได้ก็เงียบเฉยคือเขา
เขาพวกกันหรือเปล่า
อืม
บอกมาหลายที่แล้วมาแล้วก็มาพอจะวัดเพราะนั้นไปแล้วแล้วกักขึ้นกันเร็วๆพี่เขา
ล่ะ มันยังไม่ใกล้เลือกตั้งอะสิใช่ไหม
ยังครับยังเหลืออีกหลายปีครับ
โอ้มีหน้าถึงไม่สนใจถ้าใกล้ๆเลือกตั้งเดี๋ยวก็มาทำ
โอ้ผมรอมาผม3 ปีแล้วเนี่ยผมไม่ได้ทำไร่ทำนาเนี่ยมันไม่ได้กู้เลยครับ
รอมานะ ครับ
ลองดูลองติดต่ออำเภออีกทีนึงอยู่จังหวัดอะไรนะเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ที่ไหนครับคุณลินครับ
ครับผม
คุณลินอยู่ที่ไหนครับ
จังหวัดอะไรฮะจังหวัด
จังหวัดชัยภูมิครับ
ชัยภูมิโอ้ครับ
ชัยภูมิชัยภูมิอำเภออะไรที่เขาปิดเนี่ย
อำเภอละเวครับ
ละเวหนองบัวละเว
บัวละเว บัวละเว
ครับละเวครับโคกสะอาดตำบลโคกสะอาดนะครับ
ครับ
โอ้
อืม
ที่จริงแม่แถวนั้นผมไม่รู้จักใครเลยจริงๆเอาลองแจ้งทางการดูก่อน
ครับแจ้งทางอำเภอครับทาง
แจ้งให้เทศบาลไปดำเนินการ
ที่ผมไปถามปลัดมาปลัดเลยว่าขั้นทางอำเภอเหมือนกันนะทางนั้นไม่เหมือนกันให้บอกให้ไปหาผู้ว่าบางทีก็จะอย่างนี้แต่ว่าผมก็แบบผมทำไม่ได้เพราะผมมันเป็นเจ้า
เทศบาล
ผมไม่แม่นคนหลวงมันต้องคนหลวงแจ้งนะครับอันนี้
มันเราทำเองเราทำเองไม่ได้เราต้องให้เขาทำ
มันต้องเป็นคนหลวงครับเพราะคนหลวงแจ้งเพราะมันเป็นของหลวงครับ ทางเทศบาลเขาเลขาของนายกนะเขาแจ้งความครับแต่เขาไม่ค่อยถ้าเนี่ยเขาไม่ค่อยสนใจเลย
มันเป็นเรื่องของเทศบาลที่ต้องทำเนี่ยนะบางทีเทศบาลรู้น้อยกว่าชาวบ้าน
ครับ
ชาวบ้านเขารู้ว่าเทศบาลต้องทำแต่เทศบาลไม่ท
หรือบางทีรู้แต่ว่าแต่รู้ไม่ใช่เรื่อง
ครับ
ำก็ลองดูอีกทีลองดูอีกทีนึงนะถ้าไม่ได้ความไงเดี๋ยวโทรมาผมจะลองหาทางอื่นให้นะ
ของตัวเอง ฮะ ครับ ครับลองดูนะครับคุณลินครับ
ครับครับผม
แล้วถ้ายังไม่ได้เรื่องยังไงเดี๋ยวกลับมากันอีกรอบหนึ่งครับ
โอเคครับ กลับมาว่างอีกรอบหนึ่ง อ่ะโชค
ครับขอบ
นี่ก็เงียบหายไปเรื่อยเลยผม
ดีนะครับ
หนังสือก็เงี้ย
รอมา 2 ปี 3 ปีผมไม่ได้ทำเลยไร่ผมปลูกมันทิ้งไว้นะผมไม่ได้กู้มันผมเน่าหมดแล้ว
เราเข้าไม่ได้หรือไง
อืม
เข้าไม่ได้เลยครับไม่มีทางเข้าเลย
อืม
อันนี้มันจดทางสาธารณะแล้วยังเป็นแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
ทางมันเป็นทางสาธารณะอยู่แล้วครับเพราะเขาทางเทศบาลเขาก็ฟ้องร้องกันจนเขาแพ้แล้วเนี่ยครับ
แล้วเขาปิดทางเหรอเขาปิดทาง แล้วเขาปิดทางอีกอ่ะ
เพราะว่าเขาปิดเลยครับทางเขาคนเขาก็ไถแล้วเขาทั้งนี้เขาก็จกเป็นสระถมเอาดินขึ้นไปถมบ้านเขาครับ
ปิดน่าจะต้องแจ้งความนะเอาอย่างนี้ คุณลินครับคุณลินวันไหนเข้าไปในอำเภอเมืองนะแล้วก่อนถึงที่อนุสาวรีย์พญาแลลองแวะไปที่สำนักงานอัยการจังหวัดชัยภูมิที่ เอาเรื่องไปให้ที่อัยการชัยภูมิดูแล้วบอกว่าผมเนี่ยให้มาหาบอกอัยการปรเมศให้มาหาเดี๋ยวผมจะโทรไปบอกไว้ให้ ลองดูว่าจะทำทางไหนได้บ้างดีไหม
ครับผม
โอเคนะ
ครับอะไรครับขอบพระคุณคุณลินมากครับ
ครับ
ครับ
มันก็
ครับขอบพระคุณครับ
ต้องใช้วิธีการอย่างเงี้ยบางที ไม่รู้สิแต่ว่า
ไม่ครับ
คือถ้ามันทางสาธารณะต้องเปิดให้เขาถ้าคุณไปปิดคุณก็บุกรุกอยู่ดีแหละ
อืม
เห็นไหม
ครับ ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการก็หมดพอดีแล้วก็ครบถ้วนหลายสายทีเดียวครับคุณผู้ชมครับก็ติดตามรายการตีฆ้องร้องป่าวได้นะครับก็จะมีตอบปัญหากฎหมายนะครับ
หมดพอดีเลย ครับ สองผมเนี่ยบางทีที่เรียกว่าพรุ่งนี้จะมาบังเอิญติดประชุมด่วนมันก็มาไม่ได้แต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย16 17ใช่ไหม16วันอังคารป่ะ
ครับ อ๋อครับ อืม 10ฮะ
16 17 18เดี๋ยวมา3วันเลยใครจะรอถามเก็บคำถามไว้
สงกรานต์ก็ไม่หยุดนะ
สัปดาห์หน้ามา
อังคารพุธพฤหัสสงกรานต์แล้วก็ไม่หยุดด้วยอาจารย์ก็จะมาตอบด้วย
โอเค ครับ
นะครับวันนี้เวลาของรายการตีฆ้องร้องป่าวหมดลงแล้วนะครับผมอิทธิพัฒน์ครับแล้วอาจารย์ปรเมศลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ